คิดนะคณิต by TK ป.6 มาแล้วครับผม
สวัสดีครับเรียนทุกคนครับมาพบกับครู TK อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครู TK จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเฉลยโจทย์ปัญหา 3 ข้อท้ายคลิปของคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็วิธีคิดวิธีการแสดงวิธีทำหาแบบรูปในสถานการณ์ต่างๆ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นวิธีคิดของ TK เอง และก็มีวิธีที่เขียนที่แบบเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ แล้วก็มีโจทย์ให้ทำท้ายคลิปอีก 3 ข้อเช่นเคยไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือพิจารณาจำนวนของ สามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยมสีส้ม มีรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 และรูปที่ 4 นะครับ รูปที่ 5 มีสีฟ้า สีฟ้าน้ำเงินเท่าไหร่ และมีสีส้ม อย่างละกี่รูปนั่นเองนะครับ มาดูข้อนี้ครับไม่ยาก สังเกตรูปที่ 1 นะครับ รูปที่ 1 ก็จะมีสีฟ้า ให้ อันนี้เป็นรูปที่ 1 นะ ก็คือจะมีสีฟ้าอยู่ 1 นะครับ อันนี้เป็นสีฟ้าน้ำเงินนะ ขอเปลี่ยน เป็นสีส้มหน่อย สีส้มนี้แล้วกัน สีส้มเป็นยังไง สีส้มก็จะมี อย่างนี้นะครับ รูปที่ 1 สีส้มก็จะมีเท่ากับ1บวก2เท่ากับ3เห็นไหมครับ ต่อไปสีฟ้า ให้แทนเป็นสีก็จะเป็น รูปที่2นะครับ รูปที่ 2 ก็จะมี1บวก2ก็จะเท่ากับ3ครับ อันนี้เท่ากับ1นะ ส่วนฝั่งนี้ถ้าเป็นรูปที่2เขาก็จะมี1บวก2บวก3เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น6ครับ เห็นไหมครับ อันนี้1ทันไหมครับตัวนี้ อันนี้คือ1นะ รูปที่1คือ1ส่วนอันนี้ก็จะมี1แล้วก็ มี แบบนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ ไปดูรูปที่3กันเลย รูปที่3รูปที่3สีฟ้าก็จะมียังไงครับ มี1บวก2บวก3เห็นไหมครับ1บวก2บวก3ก็จะกลายเป็น6นะครับ กลายเป็น6ส่วนสีส้มก็จะมีรูปที่3เขาก็จะมี1บวกกับเท่าไหร่ครับ1บวกกับ2บวกกับ3บวกกับ4แบบนี้ครับ กลายเป็น1เขียนผิดสี กลายเป็น1บวก2บวก3แล้วก็บวก4เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็น 6นะครับเป็น6บวก4เป็น10ครับ ต่อไปรูปที่4ครับ รูปที่4ก็จะมี1บวก2บวก3บวก4ครับเท่ากับ10นั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งสีส้มในรูปที่4ก็จะเป็น1บวก2บวก3บวก4บวก5นะครับก็เท่ากับ15นั่นเอง ทีนี้เราต้องการรูปที่5ครับรูปที่5คือรูปนี้นะ ถ้าสีฟ้าก็จะเป็น1บวก2บวก3บวก4บวก5ก็จะกลายเป็น15ครับคำตอบของสีฟ้า ก็คือ15นั่นเองสีฟ้า เท่ากับ15รูปนะครับในรูปที่เท่าไหร่ รูปที่5นั่นเอง รูปที่5นะเขาจะมี15รูปส่วนสีส้ม ก็จะมีเท่าไหร่ครับสีส้มรูปที่5นะครับรูปที่5ก็จะมี1บวก2บวก3บวก4บวก5แล้วก็บวก6เท่ากับ15บวก6เป็น21นั่นเองครับ ได้คำตอบแล้ว อันนี้ได้15ส่วนฝั่งนี้ได้21นะครับ ก็สีส้มเท่ากับ21นั่นเองครับถ้าเขาบอกว่ามีผลรวมเท่าไหร่ก็นำมาบวกกันแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูวิธีการเขียนที่เป็นขั้นเป็นตอนเขียนให้ละเอียดเขียนยังไงไปดูครับ ก็คือ วิธีคิดหาจำนวนสีฟ้าและสีส้มนะครับดังนี้ก็คือมี1แถว1รูปนะครับ ส่วนสีส้มมี2แถวก็คือ1บวก2เท่ากับ3นะครับรูปที่2มี2แถวก็คือ1บวก2เท่ากับ3สีส้มก็จะมี3แถวก็คือ1บวก2บวก3เท่ากับ6รูปที่3นะครับมี3แถวคือ1บวก2บวก3เท่ากับ6รูปที่3สีส้มมี4แถวก็มี1บวก2บวก3บวก4เท่ากับ10รูปนะครับ รูปที่4ก็คือจะมี4แถวก็มี1บวก2บวก3บวก4นะครับเท่ากับ10รูปส่วนสีส้มก็จะมี5แถวคือ1บวก2บวก3บวก4บวก5เท่ากับ15รูปดังนั้นรูปที่5นะครับจากความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมในรูปที่1ถึงรูปที่4จะได้ว่า รูปที่5มี5แถวจำนวน สีฟ้าจะมีจำนวนก็คือ1บวก2บวก3บวก4บวก5เท่ากับ15รูป และมี สามเหลี่ยมสีส้มมี6แถวจำนวนก็คือ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6เท่ากับ21รูปนะครับดังนั้นรูปที่5มีทั้งหมด สีฟ้าทั้งหมด15รูปสีส้มทั้งหมด21รูปนั่นเองครับ ตรงกันไหมครับ อันนี้สวยงาม เขียนแบบเป็นขั้นเป็นตอนสวยงาม ใครอ่านก็เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ แต่วิธีเมื่อกี้คือวิธีที่เราคิดง่ายๆนะ คิดให้แบบเห็นภาพแล้วดึงมาบวกตอบกันเลยนะครับ ไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เป็นลักษณะของ ไม้ขีดนะครับ แบบไม้ขีดเป็นกล่องนะ นักเรียนเคยเห็นไหม แบบเป็นกล่องตาพญานาคนะ สมัยยุคของ TK มีเยอะแยะมากมาย นะครับ เขาต้องการให้เราพิจารณาจำนวนก้านไม้ขีด ในแบบรูปนี้นะครับ รูปเขาต้องการทราบรูปที่ 10 ว่ามีก้านไม้ขีดทั้งหมดกี่ก้าน สังเกตอย่างนี้ครับ สังเกตนะว่าจะมีรูปที่ 1 สังเกตว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ สี่เหลี่ยม จัตุรัสเราจะหายังไง อย่างอันเนี้ยมีทั้งหมด 4 ก้าน นะครับ 4 ก้านก็ให้นำ ถ้าจะนับก็คือ นำด้านมาบวกกัน นะครับ นำด้านมาบวกกัน ก็จะได้เป็น แนวตั้ง แนวตั้งก็คือเท่ากับ1บวก1นะ 1 ก้านบวกกับ 1 ก้านเท่ากับ2แนวนอนก็คือ 1 ก้านบวกกับ 1 ก้านก็เท่ากับ 2 2บวก2กลายเป็น 4 ก้านแบบนี้ นะครับ กลายเป็น 4 ก้าน รูปที่ 1 เป็น 4 ก้านนะ รูปที่ 2 รูปที่ 2 ก็จะเป็น 1 2 แต่มี 3 อันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแสดงว่าเราหาได้จากการนำอะไรครับนำ2คูณ3เท่ากับ 6 ครับ แบบนี้ โอเคไหมครับ ฝั่งหนึ่งก็ต้องเหมือนกันนะฝั่งหนึ่งก็ต้องเหมือนกันเลยก็คือ มันก็จะมี 1 2 นะครับ แล้วก็มี 1 1 2 3 ก็จะเป็น2คูณ3เท่ากับ 6 ครับ นำ6บวก6ครับ 6 บวกกับ 6 ครับ บวกกันได้ 12 ก้านนั่นเองตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็คือให้นับอย่างนี้ครับ 1 2 3 แล้วก็ นับ แนวลึกเข้าไป 1 2 3 4 ก็จะได้เป็น3คูณ4เท่ากับ 12 นะครับ ฝั่งนี้ 12 ก้านนะ แนวตั้ง 12 ก้าน แนวนอนก็เหมือนกันครับ ก็คือนำ3คูณ4เท่ากับ 12 เช่นเดียวกัน นะ ก็นำ2ตัวนี้มาทำไมกันครับ 12ฝั่งแนวนอน 12 แนวตั้ง 12 ก็บวกกันกลายเป็นรูปนี้ก็คือมี 24 ก้านนั่นเองครับ รูปที่ 4 ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นนับเลย 1 2 3 4 นะครับ ลึกเข้าไปก็คือ 1 2 3 4 5 4คูณ5ครับ เท่ากับ 20ฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ4คูณ5เช่นเดียวกัน4คูณ5เท่ากับ 20 เช่นเดียวกัน ก็นำ 20 บวกกับ 20 ครับ ได้ออกมาเป็นรูปนี้คือ 40 เขาต้องการทราบรูปที่ 10 ใช่ไหมครับ รูปที่ 10 ชัดเจนว่าถ้ารูปที่ 1 เนี่ย มันจะเป็น1คูณ2นะครับ รูปที่ 1 ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็น1คูณ2เพราะอะไรมี 1 ก้านคูณเข้าไปลึกก็คือ 2 ถูกไหมครับ รูปที่ 2 จะเป็น2คูณ3รูปที่ 3 เป็น3คูณ4รูปที่ 4 ก็เป็น4คูณ5ดังนั้นรูปที่ 10นี่ก็ง่ายเลยก็คือนำ10คูณ11 ครับนะครับ วาดรูปเลยนะ วาดรูปให้เห็นภาพปุ๊บ เอาคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ สมมติว่าเป็นอย่างนี้ นี่เป็นแบบนี้คร่าวๆนะ นี่ มันก็จะเป็น 10คูณ10 ก็เท่ากับ 110ฝั่งแนวเนี้ยจะมี 110 ก้าน ฝั่งแนวตั้งอ่ะทีนี้ก็คือถ้าข้างบนเป็น 10คูณ10 แนวตั้งก็จะเป็น 10คูณ10 เช่นเดียวกันครับ10คูณ11 เช่นเดียวกันครับ ก็กลายเป็นเท่าไหร่110 เช่นเดียวกัน ก็นำ2ตัวนี้มารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 220 ก้านนั่นเองครับ นี่ เรียบร้อย นี่คือวิธีคิดแบบคร่าวๆนะ วิธีคิดแบบคร่าวๆ ไปดูวิธีที่เป็นขั้นเป็นตอนกันครับ แบบนี้ครับ หาจำนวนก้านไม้ขีดทั้งหมดในแต่ละรูปหาได้โดยจำนวนก้านไม้ขีดในแนวตั้งและจำนวนก้านไม้ขีดในแนวนอนมารวมกันได้ดังนี้ เห็นไหมครับ ใช้วิธีคล้ายๆกันเลย ก็คือรูปที่1นะครับ2แถว แถวละ1ก้าน ก็ได้2คูณ1เท่ากับ2ก้าน2แถว แถวละ1ก้านนะครับ ก็ได้2คูณ1เท่ากับ2ก้าน เท่ากับ2บวก2เป็น4เหมือนกันเป๊ะ เห็นไหมครับ รูปที่2ก็ได้6บวก6เท่ากับ12 12บวก12เท่ากับ24 20บวก20เท่ากับ40เหมือนของ TK เลย รูปนี้ก็คือนำอะไร ถ้าหารูปที่11ก็นำ11คูณ10ครับ เมื่อกี้ TK ใช้10คูณ11นะ เหมือนกัน อันนี้สลับที่กันคูณเฉยๆ ก็ได้ออกมาเป็นแนวตั้ง110ก้าน แนวนอน110ก้าน ผลลัพธ์ที่ได้คือ220ก้าน เท่ากันเป๊ะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ฝึกเขียนให้สวยๆแบบนี้นะครับ ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่3โอ้โห มีมิติเข้าไปอีกครับ ข้อที่3 ข้อที่3นี้วิธีการทำข้อนี้ก็ดู โจทย์เขาบอกว่าให้เราหาอะไร พิจารณาจำนวนในแบบรูปนี้นะ ว่ามีลูกบาศก์กี่ลูกในแต่ละรูป รูปที่1เนี่ยมีอยู่1รูปที่2รูปที่1มีอยู่1เลยนะ เขียนไว้ก่อน รูปที่1เท่ากับ1รูปที่2ก็คือข้างบนเนี่ยมี1ส่วนตัวนี้มันก็คือ2คูณ2ครับเป็น4นี่ ผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันก็เป็น5อันนี้เป็น1ก่อนนะ เปลี่ยนสีนิดนึงอันนี้เป็น 1 อันนี้เป็น 5รูปที่ 3 ก็จะเป็น 1 เรารู้แล้วอันนี้คือ 4 อันนี้ก็คือ3คูณ3เท่ากับ 9 บวกกันครับ9บวก1เป็น 10 เป็น 14 ครับเท่ากับ 14 รูปที่ 3 คือ 14 นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะรูปที่ 4 ก็จะเป็น 1 4 9 แล้วก็อันนี้คือ 1 2 3 4 1 2 3 4 ก็คือ4คูณ4เท่ากับ 16อ๋อเข้าใจละเห็นภาพแล้วครับ เห็นความสัมพันธ์แล้ว รูปที่ 4 นะก็คือดูตัวนี้ครับมันเหมือนกับ นำค่าเดิมอะนำค่าเดิมที่เป็น 1 มาบวก ค่าถัดมาคือ 4 อย่างเงี้ย1บวก4บวก9แล้วก็เกิดค่าใหม่ขึ้นมาในตัวรูปมันก็คือนำรูป4คูณ4อย่างเงี้ยครับเท่ากับ 16 นี่คือตัวรูปของมันดังนั้นอันเนี้ยเราทำเป็น 8 รูปเลย ทำเป็น 8 รูปครับ8แถว 8 ชั้นแถวที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นะ1เนี่ยแถวที่ 1 ก็คือ1คูณ1นะครับ1คูณ1ก็เท่ากับ 1 แถวที่ 2 ก็คือจะได้1คูณ1เนี่ยมาละก็คือ 1 แล้วก็บวกกับ2คูณ2นะครับก็กลายเป็น4ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเป็น 5 ทันไหมครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4 เห็นไหม1บวก4ต่อไปแถวที่ 3 ก็จะเท่ากับ1บวก4บวก3คูณ3ตัวนี้เป็น9นะครับก็เท่ากับ1บวก4เป็น5บวก9เป็น14ดังนั้นหารูปที่ 8 เลยรูปที่ 8 ก็คือ มันก็จะมี1บวก4บวก3สังเกตอย่างนี้ครับรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 รูปที่ 5 รูปที่ 6 รูปที่ 7 รูปที่ 8นำตัวของมันเนี่ยคูณตัวของมันครับ นี่ครับ1คูณ1เป็น1 2 2เป็น4เห็นไหมครับ3ไอตัวนี้ต้องเป็น9นะตัวนี้เป็น9นะครับไม่มันไม่ใช่3นะ ขออภัย นี่ตัวนี้เป็น9นะ เพราะว่าดูจากตัวนี้เห็นไหมครับเป็น9นี่ เราเขียนไปเลย3คูณ3เป็น9นะ4คูณ4เป็น16 5คูณ5เป็น25 6คูณ6เป็น36 7คูณ7เป็น49 8คูณ8เป็น64นี่แหละครับคำตอบรออยู่ตรงนี้นะ ก็คือสังเกตอย่างนี้ครับสังเกตว่ามันก็คือยกกำลังนั่นแหละตัวเนี้ย ถ้าน้องๆป.6 ยังไม่รู้ยกกำลังคืออะไรก็คือนำตัวของมันคูณมันเองอย่างรูปที่ 1 ก็คือ1คูณ1เห็นไหม รูปที่ 2 ก็2คูณ2รูปที่ 3 ก็คือ3คูณ3แต่ตัวที่มันคูณไม่ใช่คำตอบนะเป็นตัวที่แบบมีไว้สำหรับบวกไปเรื่อยๆจนกว่าถึงรูปที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่มาบวกกันเลย อันนี้บวกกันเป็น 10 นะครับ เขียนไว้ก่อนนะ 10 นี่ อันนี้บวกกันเป็น 20บวกเข้าไป 20 20แล้วนะ 20 แล้วยังไงต่อ อันนี้บวกกันเป็น 10 ทด 1 เป็น 100 นะครับ เป็น 100 จบนะคู่นี้ 100 บวกตรงนี้บวกกันเป็น อันนี้เป็น 14 ทด 1 เป็น 5 5บวก2เป็น 7 74บวกกันเลย 3 ตัวนี้ 100 174 184 194 204 นะครับ 204 ถูกไหม นะครับ 204 นั่นเอง ย้ำอีกทีหนึ่ง 100 170 170 นะครับ 170 180 190 200 204 โอเคคำตอบก็คือ 204 รูปนะครับ มีทั้งหมดเท่านี้นะ เมื่อเจอในรูปที่เท่าไหร่ รูปที่ 8 นั่นเองนะครับ ไปดูวิธีการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะ นี่มาดูที่คำตอบเลย ตรงกันแน่นอน 204 นะครับ เขาใช้วิธีไหนก็คือชั้นที่ 1 ก็คือ1คูณ1เท่ากับ 1 ลูก ชั้นที่ 2 1คูณ1เท่ากับ 1 ลูก ชั้นที่ 2 2คูณ2เป็น 4 แล้วก็นำ1บวก4เป็น 5 ชั้นที่ 3 มาใช้1คูณ1ชั้นที่ 2 2คูณ2ชั้นที่ 3 3คูณ3ก็เป็น1บวก4บวก9เป็น 14 รูปที่ 4 ก็คือจะมี1คูณ1เป็น 1 2คูณ2เป็น 4 3 3เป็น 9 4 4 16มี 4 ชั้นก็มี 4 การคูณก็1บวก4บวก9บวก16เท่ากับ 30 ลูก จากความสัมพันธ์ของลูกบาศก์จากรูปที่ 1 ถึงรูปที่ 4 จะได้ว่ารูปที่ 8 จะมีทั้งหมด 8 ชั้นรวมเป็น1คูณ1 2คูณ2 3คูณ3 4คูณ4 5คูณ5 6คูณ6 7คูณ7 8คูณ8อย่างที่ TK บอกคือ TK ใช้เลขยกกำลังนะครับในแต่ละรูป ก็นำผลที่ได้ทั้งหมดมาบวกกัน1บวก4บวก9 16 25 36 49 64 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 204 นั่นเองครับ ดังนั้นรูปที่ 8 มีทั้งหมด 204 ลูกครับผม เรียบร้อยสำหรับทั้ง 3 ข้อที่ให้ทำในคลิปที่แล้วนักเรียนส่วนมากที่ทำมาส่งก็ มีแต่คำตอบมาให้ไม่มีวิธีคิดไม่มีกระบวนการอยากรู้ครับว่านักเรียนคนไหนใช้วิธีคิดแบบไหนก็สามารถส่งเข้ากันมาได้นะครับวันนี้ก็จะฝากไว้อีก3ข้อลองไปฝึกทำกันดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูเฉลยทำก่อนแล้วมาดูเฉลยว่าตรงไหมถ้าตรงก็ถือว่าเก่งสุดๆครับวันนี้ฝากเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ